สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเราจะเจาะลึกนะครับให้รู้กันนะครับว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่อัศวินถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับ ไพ่ราชาถือถ้วย เด็กถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนนะครับได้ไพ่ The Hermit นะครับทีนี้เรามาดูกัน ต่อนะครับว่าไพ่ด้านล่างนะครับจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกับตัวคุณกันต่อ ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างได้ไพ่ Nine of Swords Nine of Pentacles ไพ่ Six of Cups The Empress ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ Ten of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Six of Wands ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันเลยว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นราชาธาตุน้ำ ราชาธาตุน้ำเนี่ยแปลว่า เขาอาจจะนะครับหรือคุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยนะเพราะว่าธาตุน้ำขึ้นมา3ใบเลยเรียงกันเลยเนี่ยแปลว่ามีความสุขมีความหวังมีการปลื้มปิติมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ลงตัวกันได้มากขึ้นแต่คุณเองก็ต้องพยายามนะครับกับการที่จะต้องเป็นราชินีถือถ้วยหรือเป็นอัศวินถือถ้วยแต่ตัวเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของคิงถือถ้วยคิงถือถ้วยแปลว่าเขาอาจจะต้องการคนที่จะต้องมา support มาช่วยเหลือเขาไม่ได้ support ในเรื่องของการเงินเท่าไหร่หรอกนะครับแต่จะเป็นการ support ในเรื่องของภาวะจิตใจภาวะความรู้สึกพูดง่ายๆเขาต้องการคนที่จะเข้าใจเขานะครับกับในเรื่องของ moment สิ่งดีๆกับสิ่งที่เขานั้นต้องการในสิ่งที่เขานั้นปรารถนาถ้าชาวมีนลัคนามีนรักเขาจริงคุณก็พยายามเติมเต็มภาวะความสุขความสมหวังให้กับตัวเขาแบบราชินีถือถ้วยเพราะว่า ราชาถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่มีความรู้สึกที่อ่อนไหวนะครับแล้วก็เซนซิทีฟง่ายแทนที่จะเป็นราชินีถือถ้วยแต่ราชินีถือถ้วยในสำรับนี้วงเล็บนะครับเฉพาะสำรับนี้เพราะผมจะพยายามให้เกียรติกับไพ่นะครับถ้าเราเลือกไพ่ของสำรับไหนขึ้นมาแล้วเขาพยายามสื่อแบบไหนเราก็จะอ่านไพ่แบบนั้นนะครับเพราะสำรับนี้เขาบอกว่าคิงถือถ้วยเป็นภาวะของความรู้สึกที่ไม่มั่นคงนะครับในการตัดสินใจไม่ได้แปลว่าเขาโลเลนะแต่แปลว่าเขามีความรู้สึกที่เซนซิทีฟง่ายมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เหมือนกับอ่อนไหวสังเกตดูว่าราชาถือถ้วยเนี่ยนะครับจับถ้วยอยู่นะครับให้แน่นเลยแล้วก็บัลลังก์เนี่ยมันไม่ตรงอ่ะมันเอียงแล้วก็มีน้ำทะเลเนี่ยที่เซาะนะครับมันคือเหมือนกับคลื่นทะเลที่มันเป็นทะเลที่มันไม่สงบอ่ะแต่ราชานะครับแต่ราชินีถือถ้วยเป็นอะไรที่อยู่บนน้ำนิ่งมากเลยแล้วบัลลังก์ของเธอเนี่ยตรงดิ่งเลยแล้วเธอก็เทน้ำลงมา มันแปลว่าเขาต้องการที่จะให้คุณนะครับเข้าใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ภาวะจิตใจภาวะความรู้สึกภาวะในเรื่องของการอดทนรอคอยซื่อสัตย์กับตัวเขานะครับเพราะเขาอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะอ่อนไหวจนเกินไปทำให้เขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้กับการคิดการตัดสินใจหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิดคุณเป็นราชินีถือถ้วยได้อย่างที่เขาต้องการสิ่งที่เขาปรารถนาคุณกับเขาก็มีโอกาสเป็นคู่ของคนรักกันได้ไม่ยากนะครับแต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะมันมีไพ่เนกาทีฟขึ้นมาอยู่เหมือนกันอันนี้สำหรับใครที่อดทนและรอคอยได้คุณวินเลยนะเพราะเขากับคุณมีโอกาสเป็นคู่กันได้สูงมากๆนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดีต่อกันและกันได้แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่สามารถเป็นราชินีถือถ้วยได้ให้สำหรับตัวเขาเนี่ยนะเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะต้องเหมือนกับต้องปรับต้องเรียนรู้กันเข้าใจนะครับว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่เสียสละเป็นฝ่ายเดียวก็ไม่ได้คุณก็ต้องการการดูแลการเอาใจใส่ใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลเพราะราชาถือถ้วยเขาเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะเขาเข้าใจนะครับกับในเรื่องของการที่ต้องเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณอยู่แล้วเพียงแต่คุณก็ต้องเข้าใจเขาเท่านั้นแหละ การเข้าใจความจริงใจนะครับมันเป็นสาเหตุหลักที่สุดที่เขากับคุณจะเปิดประตูใจระหว่างกันและกันได้มากที่สุดนะครับเพราะถ้าเกิดคุณนะครับกำลังแบบเหมือนต่อต้านกับเขาบ้างมีปัญหากับเขาบ้างมันอาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่สบายใจเพราะไม่มีไพ่ใบนี้ Nine of Swords พอเขาไม่สบายใจเขาก็จะค่อนข้างปลีกตัวออกห่างจากตัวคุณหรือเงียบไปนิ่งไป ไลน์ไปก็ไม่ค่อยตอบนะครับหรือโทรไปก็ไม่ค่อยรับเพราะเขารู้สึกว่าการรับสายการตอบคุณเนี่ยมันจะทำอะไรให้เกิดความรู้สึกเป็นข้อขุ่นข้องหมองใจกับตัวของเขามากจนเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขายังรักคุณอยู่เขายังต้องการคุณอยู่เพียงแต่บางทีการที่คุณกดดันเขามันทำให้เขารู้สึกคิดมากวิตกแล้วก็กังวลจนเกินไปนะครับจากไพ่9ดาบเนาะ แล้วไพ่9ดาบปรากฏขึ้นมานะครับเวลาการที่คิดการตัดสินใจถ้าเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหรือคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการหรือบางทีไพ่อาจจะสลับกันคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้มันอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกท้อใจสุดท้ายก็อาจจะอยากจบกันไปก็ได้นะเพราะ2ใบนี้9กับ10ดาบถ้าติดกัน8 9 10เนี่ยนะครับดาบเนี่ยไพ่ดาบเนี่ยขึ้น8ดาบ9ดาบ10ดาบถ้าติดกัน2ใบ3ใบขึ้นไปเนี่ยแปลว่ามีโอกาสจบกันได้สูงมากแต่ใจเย็นๆมันไม่ได้แปลว่าจบกันเสมอไปแค่บอกว่าถ้าเรานะครับกดดันความรู้สึกระหว่างเขา กับตัวเราเนี่ยมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวเขาคิดมากแล้วก็มีความรู้สึกที่อยากจะจบกับตัวคุณก็ได้เช่นกันแต่มันยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่ตรงที่ว่า ถ้าคุณนะครับปล่อยวางความรู้สึกแล้วพยายามประคองอะไรไปให้มันมากขึ้นอีกหน่อยจากไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยเป็นเด็กธาตุดินเป็นเด็กที่เหมือนกับพยายามเก็บเล็กผสมน้อยถ้าตัวคุณเองเนี่ยพยายามเข้าใจพยายามเรียนรู้พยายามปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์พยายามเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อยๆแน่นแฟ้นมากขึ้นค่อยๆมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีและมีไพ่ The Hierophant เกิดขึ้น The Hierophant เนี่ยแปลว่าเขานะครับต้องการที่อยากจะให้คุณน่ะเรียนรู้กับตัวเขาให้มากขึ้นกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมกับการที่เราจะต้องดูใจกันจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบบางทีแล้วการที่คุณตัดสินใจที่อยากจะผูกมัดอยากจะได้คอมมิตเมนต์อยากจะได้การแต่งงานอยากจะได้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเขาอ่ะมีโอกาสที่จะให้คุณแน่นอนเพราะไพ่ที่จะให้เนี่ยมีทั้งหมด2ใบนะครับแค่ใบเดียวมันก็มีโอกาสแล้วอันนี้ขึ้น2ใบเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้เพียงแต่เขาแค่ขอให้คุณน่ะเรียนรู้และก็ปรับนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งภายในวัน2วันนะครับหรือ1เดือนมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็ต้องสัก4เดือน5เดือน6เดือนประมาณนั้นมันถึงจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบมีการปรับตัวมีการแบบค่อยๆเรียนรู้เด็กถือเหรียญแปลว่าการปรับตัวการเก็บเล็กผสมน้อยมันก็จะเกิดความชินมากขึ้นแล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนไม่กดดันนะครับแล้วมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าปล่อยวางได้มากขึ้นของคนทั้งสองฝ่ายนะครับ พอเขาเห็นเหมือนกับตัวคุณมากขึ้นนะครับมันก็จะเป็นโอกาสมันเป็นสิ่งดีๆที่เขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมากขึ้นจากไพ่6ถ้วยนะครับแล้วก็อัศวินถือถ้วยอันนี้ขึ้นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนอีกเช่นเดิมนะครับ และก็มีราศีธาตุดินนะครับราศีพฤษภกันมังกรมีอยู่2ธาตุธาตุดินและธาตุน้ำเป็นธาตุของ คู่ของคุณแล้วก็ธาตุของคุณพอดีเลยนะเป็นการส่งเสริมระหว่างกันและกันที่ดีมากๆเลยมีโอกาสที่เขาจะให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณมีโอกาสที่เขาจะให้ความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณมีโอกาสที่เขาจะตามหาตัวคุณให้สิ่งดีๆกับตัวคุณนะครับให้ในเรื่องของการมั่นหมายกันการแต่งงานกันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ Happy Ending และยังมีไพ่ใบนี้อีกนะครับคือไพ่ The Empress คือบอกเลยนะครับว่าชาวมีนลัคนามีนบอกเลยว่าปังมากๆกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณทำรูปแบบกับสิ่งดีๆนะครับหรือว่าทำในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นะครับที่ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยไม่กดดันเนี่ยคำเดียวเลยไม่กดดันเขาจะให้ความสุขความหวังกับตัวคุณอย่างเต็มเปี่ยมเลย The Empress ปรากฏ คุณจะเป็นตัวจริงของเขาเลยเป็น number one สำหรับตัวเขาเลยนะแค่ราชากับราชินีขึ้นมาเนี่ยมันก็หมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสเป็นคู่กันละนะครับเป็นไปได้แล้ว1นะ มีโอกาสเป็นไปได้แล้ว2เพราะเขามีโอกาสที่จะให้คอมมิตเมนต์ต่อตัวคุณมีโอกาสจะให้ความสุขความสมหวังให้การมั่นหมายให้ของขวัญนะครับให้อะไรดีๆกับตัวคุณเพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาคุณคือคนที่เป็นคนที่ดีสำหรับที่สุดสำหรับตัวเขาเป็นอะไรที่เขาแบบเป็นคนที่มองหาที่สุดสำหรับตัวเขานะครับเขามองว่าคุณคือเจ้าหญิงสำหรับตัวเขานะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายเขาก็มองว่าคุณก็คือคนที่เขาอยากจะฝากชีวิตไว้กับตัวคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็แปลว่าเขาก็อยากจะมีคุณนะครับมา เติมเต็มความรู้สึกความรักความหวังให้กับตัวเขานั่นเองนะมันก็แค่มีบริบทของการสรุปในเรื่องของการแบบสลับเพศกันนิดหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเพศหญิงเท่านั้นที่จะสมหวังไม่ใช่นะครับทุกเพศเลยเพศทางเลือกด้วยนะไม่ได้แปลว่าเพศหญิงอย่างเดียวหรือเพศชายอย่างเดียวเพศทางเลือกก็มีโอกาสมีความสุขและสมหวังได้วงเล็บนะครับแต่เราก็ต้องดูดวงสมพงษ์ด้วยว่าเขาคนนั้นใช่คู่ไหมถ้าเขาไม่ใช่คู่คำทุกอย่างนี้อาจจะกลับตาลปัตรอีกด้านหนึ่งไปเลยเพราะนะครับมันมีโอกาสที่จะมีตรงนี้ได้ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่คู่ก็อาจจะมีความหนักใจมีความรู้สึกที่แบบไม่โอเคต่อกันก็ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าพยายามเรียนรู้พยายามปรับเห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังยืนอยู่ในสวนนะครับท่ามกลางความสุขความสมหวังแต่งตัวนี่หรูหรามากเลยนะแล้วก็กำลังจับตำราในการเรียนมันแปลว่าศึกษาเข้าใจเรียนรู้กับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกสำหรับตัวเองให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วตัวคุณเองนะครับอาจจะเอาชนะใจเขาได้มีไพ่อิทธิพลใต้สำรับคือไพ่6ไม้ 6ไม้เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะเหมือนแบบอ่อนใจนะครับหรืออาจจะแพ้ทางคุณได้ถ้าตัวคุณเองนะครับบริหารเสน่ห์แล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองเรียนรู้กับในเรื่องของความสัมพันธ์เรียนรู้กับการพัฒนาการต่อยอดการเข้าใจกับความสุขความสมหวังไพ่ใบนี้นะครับ6ไม้เนี่ยแปลว่าการเอาชนะใจเขานะครับเพราะเกิดเราเรียนรู้เราปรับทุกอย่างได้เนี่ยบอกไว้เลยว่าตัวคุณนะวินแน่นอนนะครับมีโอกาสชัยชนะความสำเร็จนะจะเข้าข้างตัวคุณดีมากๆเลยถ้าเกิดตัวคุณนะครับพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามส่งผ่านพลังงานสิ่งดีๆ energy ดีๆให้กับตัวเขาเนี่ยเขาจะทำให้เกิดความสุขความสมหวังแล้วก็ตอบรับกับไมตรีสำหรับตัวเรามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไปไหนเขาก็จะเหมือนแบบ ตามหาตัวคุณแหละนะครับจากไพ่อัศวินถือถ้วยนั่นเองเนาะเพราะเขามีความรู้สึกที่อยากจะให้คุณเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขามากที่สุดนะครับเขาก็อยากจะให้อะไรดีๆกับตัวคุณเหมือนกับที่ตัวคุณก็อยากจะได้รับกับสิ่งดีๆสำหรับตัวเขาเช่นกันใช่ไหมครับ The Empress แปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความสุขความสมหวังกับสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้แต่ตามจริงก็ไม่อยากให้คุณคาดหวังหรอกนะครับแค่อยากจะให้คุณพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดและเข้าใจตัวเองเข้าใจเขาให้มากที่สุดแล้วคุณจะพิชิตใจเขาได้นะครับมีโอกาสจะมีการ มั่นหมายแต่งงานกันได้สูงมากสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ